ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปก็คือสบู่นะครับ ซึ่งสบู่ของแอมเวย์เราเนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่โดดเด่นแตกต่างจากผลิตภัณฑ์สบู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็จะให้เขาลองสัมผัสสบู่ของเรานะครับ โดยเราจะใช้เกลือนะครับ เกลือแกงบ้านเรานี่นะครับ แทนเหงื่อของเรานะครับ แล้วก็เหยาะเกลือลงไปบนหลังมือของเขานะครับ หลังจากนั้นแล้วนี่นะครับ เราก็จะบีบสบู่ตามท้องตลาดยี่ห้ออะไรก็ได้ลงไปนะครับ เหมือนกับว่า นะครับ แล้วก็ให้เขาใช้นิ้วคน นะครับเดี๋ยวก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็บีบสบู่ของแอมเวย์ลงไป นะครับเอาละเราเอานิ้วคนดู นะครับ กับของเรานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราให้เขาสัมผัสนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสบู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยสบู่รวมกับเกลือหรือเหงื่อของเราจะเป็นคราบไขๆเหมือนกับไขมันซุปหางวัวแช่ตู้เย็นนะครับ มันเหมือนไขมันสัตว์เพราะว่าสบู่พวกนี้เกิดจากไขมันสัตว์บวกโซดาไฟ ในขณะที่สบู่ของเราเนี่ยมันก็ละลายกับเกลือนะครับ เหมือนเหงื่อทั่วๆไปธรรมดานะครับ แล้วก็เราจะให้เขาล้างน้ำ นะครับลองล้างน้ำ ซึ่งยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะล้างออกค่อนข้างยากนะครับ ในขณะที่ของเราเนี่ยแค่โดนน้ำนะครับมันก็พร้อมจะหลุดลอกออกหมดเลยนะครับ เห็นไหมพอล้างออกยากเนี่ยหลายคนนะครับ ก็ล้างไม่เกลี้ยงก็มักจะเกิดเป็นสิวอุดตันตามตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหลังนะครับลองถูซินะครับ ในขณะที่นะครับบางคนเราก็จะเห็นคราบไขๆอย่างเงี้ยอยู่ตามท่อระบายน้ำในห้องน้ำเพราะมันทำให้ส้วมตันนะครับนะแล้วก็ให้เขาใช้ผ้าเช็ดมือ นะครับ หลังจากนั้นก็ให้สัมผัสนะครับ หลังมือสองข้างว่าต่างกันยังไง นะครับนะฮะ สบู่ตามท้องตลาดทั่วไปหลังจากล้างแล้วเนี่ยนะครับ มันจะรู้สึกว่า เกลี้ยงหรือเอียบนะครับ คือสะอาดหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเอาน้ำหล่อเลี้ยงผิวของเราออกไปหมดนะครับ ในขณะที่สบู่ของเราเนี่ยจะรู้สึกชุ่มชื้นนุ่มนวลนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟิล์มบางๆเคลือบผิวเราไว้ไม่ทำลายน้ำหล่อเลี้ยงผิวของผิวของเรานะครับ ซึ่งสบู่พวกนี้เนี่ยพอมันเอาน้ำหล่อเลี้ยงผิวเราออกหมด หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันสะอาดเกลี้ยง แต่พอหลังจากทิ้งไว้นะครับ มันก็จะแห้งตึง แล้วเวลาหน้าหนาวเนี่ยนะครับ ผิวก็จะแตก ในขณะที่สบู่ของเราเนี่ยมันจะ เก็บความชุ่มชื้นของผิวเราไว้ทำให้ผิวชุ่มชื้นนุ่มนวล เวลาหน้าหนาวผิวก็ไม่แตกนะครับ ไม่ต้องใช้ทาโลชั่นมากมายเท่าไหร่นักนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูราคานะครับ ราคาของเรานี่นะครับก็ขวดหนึ่งเวลาใช้นะครับ เราก็จะบีบใส่ฝอยนะครับขัดตัวนะครับ 400 ซีซีนะครับ ราคา 380 บาท เราใช้ครั้งละประมาณ 5 ซีซี คือประมาณเหรียญฝานะครับ เท่ากับฝ่ามือของเรานี่นะครับนะก็จะใช้ได้ประมาณเกือบ 80 ถึง 100 ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณครั้งละ 3 บาท 4 บาทเองนะครับ แล้วก็ได้ความสะอาดที่ดีมากๆนะครับ สบู่ของเราเนี่ยนอกจากจะมีสบู่เหลวแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังมีสบู่ก้อนด้วยนะครับนะฮะซึ่งเรามีสบู่เหลวทั้งหมด 2แบบแล้วก็มีสบู่ก้อนทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ ซึ่งสบู่เหลวอันนี้นะครับ มันจะเป็นสบู่เหลวที่เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะครับ เพราะเมื่อล้างแล้วเนี่ยมันจะเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบผิวเราไว้ทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้น ไม่แตกแห้งกร้านเพราะฉะนั้น เจลอาบน้ำ Refreshing Body Gel Body Series ตัวนี้นะครับ จะเป็นสบู่ที่เหมาะสำหรับ ผิวแห้งนะครับ ส่วนนะครับสบู่ Body Series G&H Complexion Bar ตัวนี้นะครับ เป็นสบู่น้ำผึ้งนะครับ ซึ่งจะมีองค์ประกอบของน้ำผึ้งและกลีเซอรีนนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมัน เพราะน้ำผึ้งก็จะช่วยลดความมันนะครับ เวลาใช้เราก็แกะซองออกมาแล้วก็หั่นแบ่งเป็นช่วงๆ แล้วก็ปิดเอาไว้นะครับ ปิดเอาซองพับเก็บเอาไว้เพื่อว่าจะได้เก็บความชุ่มชื้นไม่ให้มันระเหยออกไป สบู่น้ำผึ้งอันนี้จะเหมาะสำหรับคนผิวมัน ส่วนเจลอาบน้ำตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะครับ ส่วน สบู่เหลวอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสบู่เหลว G&H นะครับ ก็เป็นสบู่น้ำผึ้งชนิดเหลวเนี่ยนะครับ จะเป็น body shampoo หมายความว่าเป็นสบู่ที่สระผมก็ได้นะครับ ล้างหน้าก็ได้ ถูตัวก็ได้ เหมาะสำหรับคนที่เดินทางต่างจังหวัด พกพาขวดเดียว หรือคนที่ไปเล่นกีฬาออกไปข้างนอกนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ 1 ขวด แล้วก็ใช้ได้ทั่วตัวเลย เพราะว่ามันเป็น body shampoo นะครับ ในขณะที่สบู่ก้อนอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นสบู่ก้อน Body Series 3 in 1 นะครับ ซึ่งสบู่อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นก้อนนะครับสีขาวๆนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติ 3 in 1 ก็คือว่าอันที่1นะครับจะขจัดเชื้อแบคทีเรียนะครับทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิว แล้วก็ขจัดกลิ่นตัวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีเหงื่อออกมาก หรือว่ามีกลิ่นตัวมากๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ สบู่นี้จะมีกลิ่นหอมมาก เพียงแค่เขาวางไว้ที่หลังมือนะครับ แล้วก็ลองดมเนี่ยนะครับ ก็ยังมีกลิ่นติดตัวเลยนะครับ บางคนเขาก็เอาไป ใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าก่อนให้มันมีกลิ่นหอมแล้วเอามาใช้นะครับ สบู่ตัวนี้นี่นะครับจะมีความละเอียดของตัวเนื้อสบู่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยเราควรจะวางให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ ไม่ควรจะแช่น้ำทิ้งไว้ไม่งั้นมันจะเนื้อมันจะเละนะครับ แล้วเมื่อเราใช้หมด นะครับ เราก็เอาเศษสบู่ที่เหลือมาแปะเอาไว้ในตรงส่วนที่เรียกว่าเป็น soap saver นี่นะครับก็ทำให้สบู่เนี่ยใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับนะแล้วก็นี่ก็คือผลิตภัณฑ์สบู่ Body Series นะครับของ Amway ทั้งหมดมีสบู่ก้อน 2 แบบ แล้วก็มีสบู่เหลว 2 ชนิดนะครับ